あいうえおかししたかきくけこんなにもさしすせソフトクリームゴゾロップでいこ。
สวัสดีจ้า อยู่กับฟายูหรือฟุยนี่เองนะคะ แล้วก็น้องกะทิอีกเช่นเคย เย้ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าตอนนี้นะคะ ฟุยกำลังอยู่ในเกม Genshin Impact แล้วก็จะพาเพื่อนๆนะคะ
One,
มาลง
two,
มังกรกันค่ะ
breathe, three, four,
ซึ่งเป็นบอสที่ฟุยไม่ค่อยชอบลงมากเลยนะคะ
and
เพราะว่ามันมีบั๊กเยอะ เวลาเราตีเนี่ยแล้วมันจะตกจากคอของมังกรเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าฟุยจะรอดหรือจะล่วงนะ เอ้า เลสซิ่นหมดพอดีเลยล่ะค่ะ ไม่ใช่หมดสิต้องพูดว่าไม่พอ เพราะลงมังกรเนี่ยนะ มันใช้ 60 เลสซิ่ง ไม่เป็นไร มีดวงจันทร์นิดนึง กดใช้ไปเลย เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่า <coughs> เฮ้ไม่มีอะไรหรอก แค่ไอนะ เอาละค่ะทุกคน เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นมังกร มาแล้ว ตัวใหญ่เบ้งเลย แล้วโคตรไม่ชอบเลยตรงที่ว่ามันล็อกจอด้วยนะ ถ้าไม่ได้กดแบบเล็งยิงธนูอย่างเงี้ย เห็นไหม ถ้ายิงธนูมันจะบังคับแบบ หน้าจอมันจะไม่ล็อกนิดนึงไง เห็นปะ เนี่ยมันจะไม่ล็อก มันจะยืนยิงซ้ายขวาได้หมดเลยเนี่ย ถ้าเกิด
Oz, reveal thyself!
อ้าววาร์ป บักวาร์ป ก็มาค่ะ
I summon!
ไม่เป็นไร ตีไป ตีไป อย่างนิดนึง แล้วมันก็ลอยขึ้น โชว์
Nice and spicy.
ไม่ทัน ไม่ทัน ปล่อยหมีไม่ทัน นกยังคูลดาวไม่เสร็จ โชว์ ฮึบ คอมันใหญ่มาก บังมิดเลย เรียบร้อย นี่แหละเราจะขึ้นไปตี จุดสำคัญของมันจุดอ่อน ปล่อยเม ปล่อยนกเอา ปล่อยทางนั้นเฉย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค อันตี้ ตึง ลดไปนิดนึง โอเคอยู่ ไปเดี๋ยวเรา ปีนไปอีกฝั่งเดี๋ยว เอา คัตซีน โอ้ แน่นอนว่า ล่วงแน่นอน ล่วง เห็นไหม ล่วง แล้วเราก็ตายด้วย เศร้าเลยค่ะทุกคน เศร้ามาก กลายเป็นว่า คูลดาวอันติที่เรา เก็บ เอ้ย ไม่ใช่คูลดาวพูดผิด พลังงานที่เราเก็บที่จะกดอันติไว้ก็หายไปนะคะ เมื่อเราตาย เศร้ามาก ย้ายแท่นค่ะ เพราะว่า แท่งมันโดน damage อะ เราต้องย้ายแท่น ถึงตอนแรกๆมันอาจจะไม่ แรงเท่าไหร่ก็เหอะ แต่ว่า ย้ายเหอะค่ะ ยิงมังกรไปก่อน กินมาอีกแล้ว โชบ ชึบ เรียบร้อย หลบหลบ โผล่มานะเจ้ามังกร โผล่มา อุ้ย เนี่ย บังอีกแล้ว อ่ะ วาร์ปอีก โห ทั้งวาร์ปทั้งบัง วิ่งค่ะ วิ่งหลบ พ่นมันพ่นอะไรนะ พ่นกลิ่นปาก ปล่อยหมี โห อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ว้าย อีกนิดเดียวเอง อุ้ย เฮ้ย ไม่เอา กดผิด ตายเฉย โห กดดิ่งเฉยเลยอะ
Rise.
และแล้วนะ เมื่อไหร่เราจะได้อันติแล้วเนี่ย โอเคมันพลิกละ ไปไปไป ขึ้น ปีนขึ้นไป ปีนก็ยาก เอา โถ บักอย่างนี้ บักตกจากคอ เศร้าเลย เศร้าเลยค่ะทุกคน เศร้า เฮ้ย เป็นบอสที่ลงลำบากจริงๆนะเนี่ย เอาตรงๆ กินปากมาแล้ว กินปากไม่ใช่เรื่องตลก ใช้ เดนนิสเต้ <laughs> โอ้ยฟุยโคตรไม่ชอบเลยอ่ะ บัคไอเนี่ย ฮึบ ยิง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 ปล่อยหมี ฮึบฮึบโอเค สวย ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป เออ เออ ปล่อยนก เออ
Go.
หมีกิ้งตกแล้วหมีกำลังจะกิ้งตกโอเค ตกพอดี แล้วลูกไฟมรณะ โดนยังไม่แรงเท่าไหร่ โอเคอยู่ cutscene แล้วนะฮะ cutscene ที่จะทำให้เรา ถ้าสมมุติว่าเราบินอยู่ระหว่างร่องใช่ไหม อี cutscene เนี่ย มันทำเราร่วงแน่นอน ร้อยไป ยังเหลือแท่นที่ยังไม่โดน damage อีก แต่ว่ามันก็ไม่แรงมากแล้วแรงค่ะ ไอโฉบเมื่อกี้ที่หัวมาโดนอะแรง
Faster?
ห
Okay, faster.
นิงเรายิ่งเลือดในไม่ใช่เลือดน้อยๆยิ่งเปราะบางอยู่ กินปากและกินปาก ปล่อยหมี ปล่อยนก ตีไป ตี ตี อุ้ยอุ้ย ตี โอเคเรียบร้อย ปีนขึ้นไป <laughs> กระโดดก็ยากแล้วนะ เอาหมีตก หมีตกค่ะทุกคนหมีตก เราก็ยังร่วงตกลงไปอีก โอ้ตาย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  ไปค่ะ เราไปแท่นอื่นกันเลยค่ะ เราจะบินไปแท่นอื่น นี่ไง แท่งที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ย damage พื้นไม่มีนะคะ มันยังว่างอยู่
Wheel of Life.
เลือดบอสเหลือครึ่งหลอด โอเคอยู่ เอาละ พอบอสมันเลื่อนเหลือประมาณเกือบครึ่งหลอดเนี่ยแหละ มันจะปล่อยไอ้วงแล้วมีอะไรตกมาเนี่ย โดนทีก็เจ็บนะ วิ่งค่ะวิ่ง
Go.
ปล่อยเม นกยังคูลดาวไม่เสร็จ ปล่อยหมีไปก่อน อีกนิดนึง แถบขาวๆจะหมดแล้ว โฉบแล้วค่ะ ไม่ใช่โฉบ มันเอาหัว ชุบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย หนีลูกไฟมรณะ
Rise.
มาแล้ว มาแล้ว ไอ้กลมๆก็มาเหมือนกัน ไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไร ลูกไฟ มาแล้ว โอ้โห ตาย ค่ะ
One shall
ตายเลย ไอ้เมื่อกี้เนี่ย
once again.
ต้องรีบขึ้นข้างบนอย่างไวเลยนะ โฉบ พื้นกลมๆอีกแล้ว ยิงมัน ยิงมัน ฮือ หัวบิน โอเค เรียบร้อย โอ้
Faster.
ย โดน โดน ขึ้น ขึ้น ไป วางหมี ปล่อย
Reveal thy
ปล่อยนก ปล่อยหมี ปล่อยหิน ปล่อยทุกอย่างที่ทำได้ ปล่อยอันติด้วย กดอัน ติไป
Life goes on.
ไป เอา เพิ่งจะได้กดอันติ เพิ่งเก็บพลังงานได้ ลูก เหลืออีกนิดนึงแข็งใจไว้ บอสใกล้ตายแล้ว
Faster. Nice and spicy.
ปล่อยไหม
Royal decree.
ปล่อยนก วิ่ง กิน วิ่งหนีกินปาก อุ้ย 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 โดน โดน เจ็บนะ ตรงเจ็บนะ อีกนิดนึงขาวๆเกือบจะหมดแล้ว ขาวๆเกือบอ้าวบินอีกแล้วบินอีกแล้วค่ะ บินอะไรบ่อยขนาดนั้นโชบเอาไปไป สวยสวย ไปแล้วขึ้นไปข้างบนรีบขึ้นเอาทะลุคออีก ปล่อยนก ปล่อยหมี ปล่อยเห็นเอาเลยอีกนิดนึงกดอันติ ปุ้ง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 เรียบร้อยค่ะทุกคน เป็น ดันที่นานมากอ่ะ ไปไปไปเดี๋ยวเราไปดูว่า artifact เราได้อะไรบ้างเนาะ มีทองแน่นอนค่ะรอบนี้ สาธุ ขอให้มันเป็นโจมตีที่เธอหรือชำนาญธาตุก็ได้ความแรงคิก็ดีไป <gasps> พลังป้องกันพลังป้องกันโธ่โธ่เอามาทำไมเอามาทำไม ไม่ได้ใช้เลยเอามาก็ย่อยทิ้ง ยังไงก็ เดี๋ยวจะพาไปลงบอสอื่นๆอีกนะไว้เจอกันใหม่ไปนะจ้าปิ้วเซ็งจริงๆเลย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ <laughs>